ออกหน่อยค่ะกิลีค่ะ มาเราจะเข้าไปกันเนาะค่ะเนาะแอนสิให้แบบว่าลุงป้าน้าอาได้ดูค่ะ ว่า ความดอกหน่อย ตุมูติมีของเขาเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะผมเจอกับแอนสาวอุดรอีกแล้วนะคะ มือนี่คือเก้าค่ะ ยองยองเข่าป้าเห็ดคือเก้าค่ะมื่อเจ้าค่ะเบิ่งค่ะบรรยากาศ ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ จิบจิบจิบบรรยากาศแต่เช้าของเราของห้าวเลยเนาะค่ะเนาะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูเห็ดนะคะ เห็ดเล็กเห็ดน้อยเห็ดใหญ่ ทุกเห็ดนั่นแหละค่ะพอเห็ดหยังเฮาก็สิเก็บเห็ดนั่นนะคะ และหลายคนถามแอนว่าสาวอุดร <laughs> จะมาเก็บเห็ดเจ้าคือว่าเอาเห็ดดอกน้อยๆจะมาเฮ็ดคอนเทนต์แบบว่าซั่นบ่ได้มาเฮ็ดคอนเทนต์ค่ะเพื่อนๆค่ะมาทำมามาหาเห็ดอีหลี แต่ว่าเฮาสิบ่เก็บเห็ดกันเห็ดดอกน้อยๆนะคะเฮาสิเอาเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะมาแอนเห็นแล้วนะคะ เข้ามาก็เจอดอกสองดอกเฮาก็สิเก็บเห็ดดอกเดียวนั่นแหละค่ะไป ดอกใหญ่เฮาก็สิเก็บ ดอกน้อยเฮาก็สิเอาไว้คือเก่าค่ะ มาดูกันนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยค่ะมุเจ้าค่ะมาค่ะมาเบิ่งค่ะ นี่นะคะ ถ้าเป็นดอกเล็กๆแบบนี้นี่เฮาอยากเก็บเฮาก็เก็บได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเอาไว้ให้เขาใหญ่นี่เขาค่อนข้างที่สิแบบว่า อ่าใหญ่ไปต่อได้อีกนะคะ แต่ถ้าว่าเราไม่อยากเอาไว้เฮาก็เก็บไปเลยจังซี่ค่ะก็ได้คือกันจังซี่เนาะค่ะเนาะเห็นปะคะมา นี่ค่ะ เห็นปะคะนี่ อันห้อยค้นเก็บมั่งนู่น นี่นั่นแน่ค่ะ เฮาก็สิคอยย่างหาไปจังซี่ล่ะค่ะ ย่างหาไป มันก็ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งนะคะ แล้วถ้าเราไม่เก็บจะมีคนมาเก็บไหมเก็บค่ะเก็บ เพิ่นก็เก็บกินคือกันเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เราไม่ได้เก็บเห็ดอ่า เราไม่ได้เก็บเห็ดขายนะคะอุ้ยดูค่ะมีกบด้วยค่ะเห็นกบคะ นี่ค่ะอุ้ย ไม่รู้กระโดดกระดองไปไหนแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาจกหญ้ากันสักนิดหนึ่งนะคะเนาะไผเลี้ยวเห็นแน่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ไผเลี้ยวเห็นแน่ มานี่ค่ะ เราอยากเก็บเราก็เก็บเราไม่อยากเก็บ เราก็ไม่ต้องเก็บเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ดอกหน่อยดอกใหญ่นะคะ ค่ะกันไปคือเก้านั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยกบเต้นยองๆอยู่นะคะ เข้ากับสิดอกเอาดอกว่าเอานี่ค่ะ ไม่ใช่มีแค่เรามาเก็บนะคะเพื่อนๆเห็นไหมยังมีรอยคนมาเก็บเหมือนเราเลยค่ะ เพิ่นก็จงดอกเงินดอกหน่อยไว้ยังสิ เวลาคนอื่นมาเขาก็ได้มาเก็บคือกันยังสิไหมคะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นจงไว้เพิ่นก็บ่เก็บ เฮากะเก็บถ้าเราเก็บแต่ดอกใหญ่ๆเราก็จะมีเก็บ เห็ดเหลือเก็บไว้ให้เรากินประมาณนี้ไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะเฮาก็ย้อนเอาไว้ ให้เพิ่นมาเก็บน้ำเฮาเฮาเก็บน้ำเพิ่นจังซี่ไหมคะ หรือถ้าเราอยากจะเต้าเอาหมดเราก็เต้าเอาได้นะคะเพราะว่า ว่าเป็นหยังค่ะ แอนมองเห็นอยู่ตรงไหนอีกเอ่ยเนี่ยค่ะ เห็นไหม อุ้ย จุ่มนี้นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะขอโทษขออภัยนะคะถ้าแผ่นกล่องไปหลายนี่ค่ะ แต่พูดถึงว่าเฮ็ดหนาห่อนนี่เขาสิบ่ได้ไงไปก็นี่เราได้ผู้เจ้านี่ค่ะ เห็นปะ โอ้ยสวยงามมากมายค่ะ นี่ค่ะ วับนี่ค่ะไปค่ะ โอ้ย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน แล้วสุดท้ายเราก็เจอ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เห็ดมันไม่ค่อยอ่าอะไรนะคะ ป่าใหญ่ไม่ไม่ค่อยหมู่ใหญ่สนดอก เราไม่ค่อยที่จะเจอเยอะนะคะแต่ว่าเฮาก็สิพอไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เห็นเราก็แวะเก็บ ไม่เห็นเราก็ไปเรื่อยๆแอนไม่ได้ทำคอนเทนต์นะคะ แอนมาเก็บเห็ดจริงๆค่ะ เบิ่งค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เก็บกันนะคะดอกเล็กเฮาสิจงไว้เพิ่นใหญ่ยังสิไหมค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จึ๊บ มาฝั่งนี้กันสักนิดนึงค่ะ อุ้ยขอโทษขออภัยนะคะ นี่ค่ะตรงนี้กัน นิดนึงนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บซะหน่อยสิ เดี๋ยวจะว่าเราไม่เอา นี่ค่ะ อ่าวันไหนนะที่เอาไปทำน่ะขนมปังน่ะ ราดขนมปังน่ะมื้อเจ้าแซ่บแซ่บมั้งค่ะ นี่นะเห็นไหมเอ่ย เราได้แล้วนี่อ่ะ นี่ค่ะเอาแค่นี้นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็เอาไว้ ให้เขาเกิดต่อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บเขาอีกอยู่นะคะว่าแม่นว่าเก็บแล้วแล้วเขาสิ สิบ่มาเก็บอีกนะแม่ มาค่ะ มาดูสินี่เห็นไหมคะถ้าเห็ดเขาเกิดห่างๆนะไม่เป็นจุ่มเยอะๆนะเขาจะหยดดอกค่อนข้างที่สิ โอเคแล้วค่ะ นี่ค่ะนะคะ ดอกขนาดนี้เขาก็เอาได้อยู่ค่ะ นี่นะคะ จกไปเลยค่ะ นี่นะคะ หลายๆคนอาจจะงงว่าสาวอุดร <laughs> เจ้าใส่ถุงมือยังสิเจ้าเคี่ยงวะเป็นคำถามที่หลายๆคนถามนะคะบอค่ะบอเคี่ยงค่ะ เพราะว่าแอนนะ ใส่ประจำค่ะมุเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ที่เราเก็บได้เราก็ ทำความสะอาดออกอุ้ย เหมือนจะเป็นมัวๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สักนิดนึงค่ะโอ้โห ดอกสวยอยู่นิดหนึ่งค่ะขาอวบๆ นี่ นะ นี่ค่ะ นี่นะคะเขาสิว่าเป็นอุ้มลักษณะนี่มุเจ้าเออพ่อเก็บได้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เก็บกันไปเลย <laughs> ขาใหญ่ขาใหญ่อยู่นะนี่ อย่าว่าว่าขาใหญ่นะนี่นี่ ดอกใหญ่ๆอยู่นี่เห็นไหมคะ เอาเชื้อเขาไว้ให้เขาเป็นเห็ดหน้า ให้เขาเป็นเห็ดหนาอันดอกง่ายๆนะแม่อันนี้นี่เขายังไม่ได้เรียกว่าเห็ดอ่าเห็ดที่เขาเก็บดอกง่ายๆเนี่ยอันนี้เขายังเรียกว่าส้มเหมอเห็ดอยู่นะคะเห็ด เห็ดส้มเหมอนะแม่ค่ะ นี่ค่ะอีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะเห็ดที่เขาเก็บดอกง่ายๆหลายๆกันน่ะเขาก็สิออกค่ะแต่ส่วนนี้นะยังออกเป็นเห็ดน้อยอยู่นะคะ ออกให้เรากินมั่งนู่นนี่นั่นค่ะ แต่ไม่ได้ออกเยอะเต็มผืนป่าเหมือนอ่ะช่วงที่แอนเก็บเยอะๆนะแบบนี้เรายังไม่เอานะคะถามมาเจ้าคือว่าเอาไปเมดโหลดบอค่ะเพราะว่าถ้าเขาเก็บเขาเหลือไว้แบบนี้ แล้วเวลาที่เราอยากมาเก็บกินเขาอีกนะเขาก็ขึ้นมาเขาก็ได้กินเรื่อยๆอย่างสินะแม่ค่ะเห็นไหม เก็บไปเลยนะคะนี่ค่ะ วับ สวยๆค่ะแพนกล้องมาฝั่งนี้หน่อยสิ นี่ค่ะ โอ้ย งามอยู่นะนี่ อย่าว่าไม่สวยนะ แอนมาเก็บเห็ดกี่กับใครคะนี่ มาเก็บเห็ดคนเดียวค่ะติดกับหมู่บ้านของแอนอยู่นะคะ นี่ค่ะลูกพี่ โอ้ย มา สักนิดนึงค่ะ แอนก็จะเอาออกแบบนี้นะคะ เก็บแบบว่าเห็ดความสะอาด แน่นู่นนี่นั่นสักนิดนึงสไตล์เราเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราจะไม่เก็บเยอะนะคะแอนจะเอาไปสัก ขนมปังสักอีกสักแผ่นหนึ่งค่ะนี่แกะออกแบบนี้นะคะ อุ้ยช่วงนี้ ยุงแบบเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ จึ๊บ จึ๊บ <laughs> คนชอบนี่ เห็นเห็ดนี่ จะร้องนะคะ จะเหมือนกับจะกรี๊ดนะแม่ค่ะเพราะอย่างเขามีความสุขนะแม่ค่ะ ความความสุขที่ของเฮาได้เห็นว่าแม่นเขามาเก็บเห็ดกับห้องโห่โทษกา บ่แม่น feel นั่นเด้หมู่เจ้า แต่ว่า feel ที่ห้องน่ะ เหมือนกับว่า feel ที่เราดีจงดีใจประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ จิ้วจิ้ว ดีใจที่ได้เห็นเห็ด ถ้าเห็ดเขาเกิดอยู่ไม่เยอะนี่ เขาสิค่อนข้างที่สิดอกอวบดอกง่ายอยู่ได้หมู่เจ้า ถ้าดอกขนาดนี้นี่ เราจะเก็บอยู่นะคะ นี่ค่ะ หนูเกิดอยู่คนเดียวนะคะ แบบมูบ่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ <laughs> ดูค่ะ ยังอยู่ในกอหญ้าอยู่เลยนะคะ <laughs> มาคนเดียวกับหมานคนเดียวคือเกามูเจ้าค่ะ อันนี้เขาจะไม่แอนสิบ่ได้ไป โอ้ยเอาไว้ให้เขาใหญ่เถอะ ดูค่ะ แอนจะไม่ได้ไปตรงที่เห็ดเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราจะมาแถวๆละแวกบ้านแอนค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เอาไว้ให้เขาใหญ่ค่ะ ให้เขาใหญ่แล้วก็ค่อยมาเก็บเนาะค่ะเนาะ มองผ่านกล้องมันอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าสาวอุดรน่ะเห็นค่ะ ค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะแบ่งเอาสักนิดนึงนะคะเนาะ นี่ค่ะ พ่อเราได้ไปใส่สมอละกูดแน่สิ ขนมปังนั่นล่ะค่ะ ได้อยู่เด้ใกล้จะได้หลายแล้วค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มาคนเดียวเก็บคนเดียวนี่สนุกด้วยค่ะ ดูค่ะ เขากำลังขึ้นแบบนี้นะคะ นั่นค่ะ ถามว่าแล้วเราไม่เก็บคนอื่นเก็บไหมเก็บค่ะ เก็บแต่กับว่าเป็นหยังนะคะ กินด้วยกันเก็บด้วยกันมันก็สิดีค่ะ อุ้ยเบิ่งค่ะมาแอนจะแพนกล้องมาฝั่งนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ คนอื่นเขาก็เก็บเหมือนกันเขาก็เก็บ เก็บคือกันนั่นแหละค่ะ เพิ่นเก็บข่อยเก็บเจ้าเก็บเจ้าลูดคือกันล่ะค่ะกับบ้านเฮานะคะเนาะ นี่ค่ะ ตัวเล็กๆเห็นไหมคะ ป้านี่ยังยังดอกน้อยๆอยู่เลยค่ะ ดอกเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดที่แบบว่า เยอะไปเราเปลี่ยนป่ากันไป อีกสักป่าหนึ่งดีกว่านะคะ <laughs> เบิ้งค่ะ มีคนเก็บอยู่นะคะบ่แม่นว่าเก็บตะแอนค่ะ ทุกคนก็เก็บ อยู่ติดถนนเลยนะนี่ ติดถนน ถามมามาผู้เดียวจะบ่ย่านบ่สาวอุดรอุ้ยป่าอยู่นี่ว่าเป็นตะย่านค่ะเมื่อเจ้าค่ะ มันแปลนแล้วกะ คนก็เอาออกกะเขาประจำเขาพากันมาเดินออกกำลังกงกำลังกาย เขาก็มากันนั่นสิไหมค่ะ มันก็เลยมองเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่นี่เขามาเดินออกกำลังกงออกกำลังกาย เขามาแบบว่า มันไม่ได้น่ากลัวเราก็มากับเพื่อนคู่ใจของเราเหมือนเดิมนะคะ ไปไซกะยังสิล่ะค่ะมุเจ้าค่ะ ไปไซกับไปคนเดียวมุเจ้า <laughs> ดูค่ะ ไปไหนก็ไปคนเดียว ชีวิตเหมือนกับว่า อยู่คนเดียวมันจนชินแล้วประมาณนี้แหละค่ะ ไปค่ะ เราจะไปอีกสักป่าหนึ่งนะคะ กาวาสิแบบว่า อ่า ก่อนที่เราจะออกไปทำงานกันนะแม่ค่ะ นี่ล่ะ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ <laughs> เบิ่งค่ะ ดอก เสียงนกเสียงกาเสียง อ่า ธรรมชาติอันสดใสค่ะ อันนี้มันสิบ่รอดแล้วเด้อค่ะ เพราะว่า <laughs> มันเป็นแห้งๆแล้วเราจะเก็บเข้าไปเลยนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงนกเสียงกาไหมคะ ว่ามันกาค่ะ เขาเอิ่นเสียงธรรมชาติสร้างสรรค์มากนะไหมคะ ปกติแล้วจะไม่เอานะคะ แต่ว่ามีคนมาเก็บแล้ว มันก็เลยเป็นเหี่ยวๆนะไหมคะ ก็เลยว่า ดีกว่าปล่อยให้เขาเหี่ยวทิ้งนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเห็ดเขาสิเป็นแบบว่า อ่าว่ายนะเพิ่นเอิญเขาไม่ใหญ่ไปอีกแล้วนะคะนี่ มันจะเป็นสีทื่อๆนะคะ มองเห็นไหม มันจะยังไม่เหมือนกับว่าพอสดใสแล้วก็น้ำหนักของเขานี่ เขาจับขึ้นมาเขาสิรู้เลยนะคะ เขาจะแบบว่าเบาหวิวเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูเพื่อนๆ <laughs> เยอะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าดอกหน่อยค่ะกิลีค่ะ มาเราจะเข้าไปกันเนาะค่ะเนาะ แอนสิให้แบบว่าลุงป้าน้าอาได้ดูค่ะ ว่า ความดอกหน่อย ตุมูติมีของเขาเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ เราจะตั้งกล้องเก็บเลยไหมนี่ หรือเราจะเอายังไงดีกับชีวิตนี่ ดูค่ะ แบบว่า โอ้โห ให้ดูก่อนสิคะ <laughs> จะเก็บกันไหมนี่ หรือจะเอายังไง มา เรามาเก็บกันดีกว่านะคะเนาะ ผลงานของเราวันนี้นะคะ ได้ขนมปังสามแผ่นค่ะมุเจ้าคะ นี่แหละค่ะ สไตล์การชอบเก็บเห็ดของคนชอบสายป่าจริงๆนะคะ เห็ดก็เกิดค่อนข้างที่สิหลายเหมือนกับที่สาวอุดรว่าไว้อยู่นะคะ แต่ว่าเฮาก็ย้อนเก็บ เก็บดอกเล็ก เก็บดอกใหญ่ผสมกันไป เพราะว่าเราเก็บไปทำกินแค่ครั้งเดียวค่ะ ไม่ได้เก็บไปแช่ขงแช่แข็งนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้นี่เป็นฤดูการเก็บเห็ดของประเทศสวีเดนหรือฝั่งยุโรปนะคะ ทุกคนก็สิสนุกสนานกับการเก็บเห็ดค่ะ สาวอุดรก็ฝากคลิปเก็บเห็ดในอ้อมอกอ้อมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับลุงป้านาอาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอุดรอีกหน่อย ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้สาวอุดรหน่อยนะคะ ที่แอนมานี่ไม่ได้ไกลจากถนนหนทาง ไม่ได้ไกลจากบ้านคนสักเท่าไหร่นะคะ กสิประมาณนี้คลิปการเก็บเห็ดของสาวอุดรนะคะ เห็ดยังไม่ได้ออกเยอะ แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวถ้าช่วงเก็บเห็ดเยอะๆ เดี๋ยวแอนจะเอาแบบว่า บรรยากาศเห็ดเต็มพื้นแผ่นดินมาฝาก ลุงป้าน้าอานะคะ ถ้าช่วงเขาเกิดเยอะนะเยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ไปแล้วนะคะ ลุงป้าน้าอาคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนคือเก่าเหมือนเดิมนะเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ